มีคนคนหนึ่งอยู่เคียงข้างเรา เขาเป็นห่วงและคอยระวัง ไม่ว่าเรื่องใด
ปรากฏเรื่องเล่าขานกันว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คนเดียวที่คอยเข้าใจ
ทรงมีพระกระแสพระราชดำรัสอันเป็นที่มาของคำตอบว่า
แม้เราจะ พลาดพลั้ง
เหตุใดจึงไม่อาจหยุดทรงงานได้
เข้าใจ
คนเราจะอยู่สุขสบายแต่คนเดียวไม่ได้
คอยดูแล
ถ้าคนที่อยู่ล้อมรอบมีความทุกข์ยาก
และแก้ปัญหา
ควรต้องแบ่งเบาความทุกข์ยากของเขาบ้าง
ที่จะมีเวลา
ตามกำลัง และความสามารถเท่าที่จะทำได้
ให้กับตัวฉัน เขาพร้อมที่จะเป็นห่วง ห่วงใยตัวฉัน แม้ฉัน จะไม่เคยดูแลเขาบ้างเมื่อยามทุกข์ใจ บางครั้ง